สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เห็นตัวเลขแล้วตาลุกวาวยุ้ย จีรนันท์เปิดรายได้หลังผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆสำหรับยุ้ย จีรนันท์มโนแจ่มและสามีธันน์ ธนากรที่แต่งงานมาได้4 ปีกว่าแล้วแต่ดูเหมือนว่าความหวานของทั้งคู่ไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยเพราะทั้งคู่นั้นมักจะออกมาสวีทกันอยู่บ่อยๆล่าสุดยุ้ย จีรนันท์ได้ออกมาพูดถึงอาชีพแม่ค้าออนไลน์พร้อมบอกรายได้ต่อวันที่ไม่ธรรมดาในรายการคุยแซบโชว์ถามว่าไลฟ์สดที่รายได้หลักล้านยุ้ยตอบว่าช่วงโควิด -19 ห้างปิดคนไม่ค่อยออกไปเดินข้างนอกยุ้ยว่าน่าจะบูมสุดๆของออนไลน์ค่ะวันหนึ่งคนค่อนข้างอุดหนุนเยอะเลยถามว่าจุดเริ่มต้นไลฟ์ขายของยุ้ยตอบว่าเริ่มจากช่วยพี่สาวคนหนึ่งผลิตกระเป๋าวางขายในห้างแล้วเศรษฐกิจไม่ดีเหมือนเดิมยุ้ยอยากช่วยแต่ยุ้ยไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะยุ้ยไม่เคยไลฟ์สดไม่มีหน้าร้านยุ้ยพูดไปว่ามี Facebook ส่วนตัวคนติดตามแสนกว่าคนมาไลฟ์กันไหมเดี๋ยวยุ้ยช่วยไลฟ์ให้ไม่รู้ด้วยซ้ำปุ่มไลฟ์สดอยู่ตรงไหนก็หากันและลองไลฟ์เอากระเป๋ามากอง60ใบตอนนั้นคนดูพันกว่าคนภายใน1ชั่วโมงกว่ากระเป๋าขายหมดเกลี้ยงเลยตกใจมากรู้สึกว่าออนไลน์มันลอยอยู่ในอากาศจริงๆขายง่ายแบบนี้เลยเหรอนี่จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นจากวันนั้นเลยค่ะถามว่าไลฟ์ขายเป็นประจำไหมยุ้ยตอบว่าที่ผ่านมางานยุ้ยค่อนข้างเยอะก็จะแบ่งเวลาถามว่ามีโดนแซะบ้างไหมยุ้ยตอบว่ามีเยอะแยะเลยปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเยอะมากบางคนบอกเป็นดาราแล้วเป็นนางเอกแล้วมาแย่งอาชีพขายของมาขายของทำไมยุ้ยเองยังต้องทำมาหากินด้วยอาชีพหนึ่งที่เราทำมันอาจจะอยู่ยากพอยุ้ยดูแลลูกน้องอีก20ชีวิตวันหนึ่งมาเจอโควิด -19 ร้านต้องปิดไปยุ้ยเองก็เครียดต้องหาเงินต้องดูแลลูกน้องพ่อแม่ครอบครัวออนไลน์มันคือทางเลือกหรือทางรอดสำหรับยุ้ยเช่นกันยุ้ยไม่เคยคิดว่าอาชีพแม่ค้าหรือแม่ค้าออนไลน์มันจะเสียหายอะไรเราก็เริ่มที่จะทำเช่นกันตอนนี้ถือว่าดีดีมากๆต้องขอบคุณหลายๆคนที่สนับสนุนถามว่าจำนวนที่ได้เยอะที่สุดยุ้ยตอบว่าหลักหลายล้านดีกว่าเป็นยอดขายทั้งหมดไม่ใช่กำไรและค่าของที่ฝากขายเพราะยุ้ยตั้งใจไว้แล้วว่าช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องในวงการและคนที่เดือดร้อนเพราะช่วงนั้นโควิด -19 ชาวบ้านต่างๆยุ้ยเอามาช่วยขายนี่คือราคาของทั้งหมดถามว่าบางคนบอกว่าจะออกจากวงการยุ้ยตอบว่าไม่ออกแน่นอนค่ะอาชีพดาราหรือนักแสดงเป็นอาชีพที่ยุ้ยรักมากที่สุดในชีวิตขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะขอเวลาไปตั้งใจมีน้องแป๊บหนึ่งอนาคตได้เจอยุ้ยแน่นอนค่ะกลับมาเล่นละครท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ